สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารกีฬามาอัปเดตกันอีกเช่นเคย วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเก้า ที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองหางโจวประเทศจีน แข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับไต้หวันและมองโกเลีย โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย พูดถึงญี่ปุ่นและคาซัคสถาน สองคู่แข่งรอบต่อไปว่า จริงๆเราก็พอจะเห็นทั้งคาซัคสถานและญี่ปุ่นอยู่นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรักษารูปเกมและกระบวนการเล่นของเราเป็นสำคัญ เพราะถ้าเรารักษาเกมของเราได้ เราก็สามารถสู้กับทุกทีมได้เหมือนกัน เพราะว่าคาซัคสถานเองก็มีรูปร่างสูงใหญ่ แต่ยังขาดความเหนียวแน่น ส่วนญี่ปุ่นก็เหนียวแน่นอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้วิธีที่หนักหน่วง เพื่อสู้กับเขาให้ได้ในสองเกมข้างหน้า ส่วนเรื่องกรณีเพียวอัจฉราพรคงยศ หัวเสาตัวเก่ง ไม่ได้ลงสนามให้วอลเลย์บอลหญิงไทย แม้แต่นาทีเดียว ในเกมชนะมองโกเลีย โค้ชด่วนชี้แจงว่า เราก็ให้เขาได้พักนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของสภาพร่างกายด้วย ส่วนบางคนก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันลงเล่นครับ เผื่อเราต้องใช้ในแมตช์ที่จำเป็น เพราะว่าเรามาด้วยผู้เล่นที่มีจำกัด ดังนั้นทุกคนจะมีความหมายกับทีมมาก เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป เราจะได้เลือกใช้นักกีฬาให้ถูกต้องครับ เทียบสถิติไทยคาซัคสถาน โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมอันดับที่ สิบสาม ของโลก แชมป์กลุ่ม บี จะลงสนามในรอบสอง พบกับคาซัคสถาน ทีมอันดับที่ สามสิบสอง ของโลก ที่ผ่านเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม ดี ในรอบแรก ซึ่งจากสถิติที่พบกันที่ผ่านมา สาวไทยถือว่าดีกว่า ในช่วงหลังเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมติดต่อกัน โดยเจอกันหนล่าสุดในการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต เราลองไปดูสถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด Head to Head ห้า ครั้งหลังสุด ไทยชนะ ห้า คาซัคสถานชนะ หนึ่ง เริ่มจากวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อหนึ่ง เซต ในรายการคัดโอลิมปิก วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต ในรายการคัดโอลิมปิก วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต ในศึกชิงแชมป์เอเชีย วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คาซัคสถานชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต ในรายการศึกชิงแชมป์โลก วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด ไทยชนะคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซต ในรายการเอเชียนเกม สำหรับนักตบลูกยางสาวไทยจะพบกับคาซัคสถานในรายการเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง วันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที แฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ได้ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก Workpoint ยี่สิบสาม และ เอ ไอ เอส Play